เจ็ดจุดเจ็ดหกเจ็ด สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด วันนี้ก็ เจ็ดจุดเจ็ด ด้วย แล้วก็ปี หกเจ็ด ด้วย โอ้โห นะครับ ก็ทักทายทุกคนนะครับ วันนี้เอาข่าวเลสเตอร์ซิตี้มาฝากกับทุกคนนะครับ หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย มาวันอาทิตย์อะไรเงี้ย ก็วันนี้มันมีเรื่องมาข่าวมาก็นำมาฝากกับทุกคนนะครับ ไม่ว่าเป็นอย่างเรื่องเปิดตัวไมเคิลโกลดิ้งนะครับ จากเชลซี เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกัน แล้วก็เรื่องของสนใจแมตต์โอไลลี่พร้อมกับคารัมโอแฮร์อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกัน สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่อง Football Station สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม ใครเข้ามาก็ทักทายแล้วก็มาพูดคุยกัน แล้วก็สำหรับข้าวสารอาหารแห้งอะไรอ่ะ ข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ผมก็จะนำมาฝากกับทุกคนในช่องนี้นะครับ Football Station ก็ฝากไว้ด้วยนะ คอมเมนต์ผมอ่านทุกเมนต์อ่ะ เราไปเริ่มกันที่ประเด็นไมเคิลโกลดิ้งกันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าชื่อเขาออกเสียงว่าอะไร ชื่อหน้าเขาอะมิชาเอลหรือไมเคิลนะครับ แต่สุดท้ายมีไปสัมภาษณ์ใน แอล ซี เอฟ ซี นะครับ พิธีกรเขาเรียกไมเคิลก็แสดงว่าไมเคิลโกลดิ้งนะ อ่านออกเสียงแบบนี้นะครับสำหรับอดีตดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี อดีตทีมชาติอังกฤษชุดเล็กนะครับสำหรับไมเคิลโกลดิ้งตำแหน่งมิดฟิลด์ก็ย้ายมาจากเชลซี หลายๆคนถามว่ามันเป็นดีลเดียวกับดิวบรีฮอลล์ไหมก็คือมันน่าจะมีการคุยกันแต่ว่าเหมือนกับเขาแยกดีลน่ะคือเหมือนกับเลสเตอร์ซื้อโกลดิ้งแล้วก็เชลซีซื้อดิวบรีฮอลล์ไปประมาณนี้ ซึ่งค่าตัวของไมเคิลโกลดิ้งเนี่ยทุกคนอยู่ที่ ห้า ล้านปอนด์นะครับ ถามว่าสูงไหมก็นิดนึงสำหรับดาวรุ่งแต่ว่าต้องรอดูนะครับ รอดูผลงานอะไรต่างๆนะครับ เจ้าตัวได้มีการพูดผ่านทางเว็บไซต์สโมสรนะครับ เกี่ยวกับการย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้เขาบอกว่าผมพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วนะตอนนี้การได้มาอยู่ที่เลสเตอร์ซิตี้ผมจะพยายามทำงานหนักให้มากที่สุดเพื่อจะช่วยทีมเท่าที่ผมเป็นไปได้ แน่นอนมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าสโมสรแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ History of the club speak for itself สโมสรแห่งนี้มีประวัติศาสตร์มากมายนะครับ มีผู้เล่นยอดเยี่ยมอยู่ที่นี่มากมาย รวมถึงนะครับ ผมพร้อมที่จะทำงานกับสตาฟหรือผู้เล่นซีเนียร์และหวังว่าซีซั่นนี้มันจะเป็นซีซั่นที่ดีสำหรับพวกเรา อ่า นี่ก็คือเป็นบทสัมภาษณ์ของไมเคิลโกลดิ้งก็เสร็จเรียบร้อยเป็นรายที่สองต่อจากคอร์โดบาลีดนะนะครับสำหรับไมเคิลโกลดิ้งก็ official เรียบร้อย ทีนี้เรามาต่อกันที่แมตต์โอไลลี่หน่อยนะครับ แน่นอนว่าแมตต์โอไลลี่เนี่ยก็เคยมีข่าวมาพอสมควร ซึ่งวันนี้ข่าวมันมาเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแมตต์โอไลลี่ขึ้น ซึ่ง คาลัมโอแฮร์เนี่ยก็อีกหนึ่งคนด้วยนะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเลสเตอร์ซิตี้เรื่องของกองกลางเนี่ยตอนนี้ต้องเสริมเข้ามาเพิ่ม ตอนนี้ครับทีม เลสเตอร์ซิตี้เข้าวงล่ามิดฟิลด์ของเซลติกแมตต์โอไลลี่ รายงานจากอลันนิกสันนะครับ ซึ่ง มันเป็นจากเดอะซันนะก็อาจจะต้องกรองหน่อยนะครับเขาบอกว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีของเซลติกเนี่ยอาจจะ เข้ามานะครับ เป็นตัวแทนของเคียนแอนดิวส์บูลี่ฮอลล์นะครับรายงานนะ ซึ่งรายงานจากสื่อสกอตแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าค่าตัวของ แมตต์โอไลลี่เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เลยนะโอ้โห นะครับแม้ว่านะครับแม้ว่ามันมีข่าวหลุดออกมาก่อนหน้านี้ว่าเซลติกต้องการสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ สำหรับแมตต์โอไลลี่เนี่ย แต่เขารายงานจากสื่อในสกอตแลนด์บางที่เขาบอกว่าน่าจะยี่สิบห้าล้านปอนด์ นะครับยี่สิบห้าล้านปอนด์เป็นดีลที่เป็นตัวเลขที่น่าจะสมเหตุสมผลมากที่สุด นะครับนะ เออสำหรับแมตต์โอไลลี่เนี่ยทุกคนนะครับ ซึ่ง ก็ เป็นข่าวว่าเลสเตอร์ซี่จะมาร่วม จอย ก็เดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับ ข่าวอย่างแมตต์โอไลลี่ รวมถึงคาลัมโอแฮร์ทุกคนโอแฮร์เนี่ยณตอนนี้เองเนี่ย ยังฟรีเอเย่นอยู่ก็อยู่ที่ว่าเลสเตอร์ซี่คุณจะไปเจรจาคุณจะคุยลงตัวหรือเปล่าแล้วก็ เรื่องสุดท้ายวันนี้ครับที่นำมาฝากทุกคนก็พรุ่งนี้ เลสเตอร์ซี่จะพรีซีซั่นวันแรกนะครับแปดกรกฎาคม สตีฟคูเปอร์จะได้เจอกับนักเตะแล้วจะได้มาฝึก ฝึกซ้อมได้มาพรีซีซั่น วันแรกนะครับสำหรับ เลสเตอร์ซิตี้ก็เดี๋ยวรอดูบรรยากาศรอดู คลิปพรุ่งนี้แล้วกันสำหรับ เลสเตอร์ซิตี้นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันอาทิตย์สบายๆชิลนะครับก็ มาเอานำข่าวเลสเตอร์มาฝากกับทุกคนเช่นเคยนะครับ คิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับการเปิดตัวสองคนแล้วนะครับบ๊อบบี้คอร์โดบาลีดแล้วก็ไมเคิลโกลดิ้ง เดี๋ยวจะมาอีกเชื่อว่าเดี๋ยวจะมาอีกขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะครับแล้วเจอกันสำหรับวันนี้ตัวเมย์ต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะสวัสดีครับ